เดือนเมษายนนี้เป็นปีใหม่ไทยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าราศีใดในตอนนี้กำลังจะได้ดวงใหม่ชีวิตราบรื่นขึ้น ได้เริ่มต้นใหม่ กับคลิปนี้ครับจักรพรรดิพยากรณ์ครบทั้ง 12 ราศีครับ จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีเมษประจำเดือนเมษายน ดวงเกณฑ์ดีมีโชคโภคทรัพย์ เรื่องผลลัพธ์ทวีคูณเป็นสุขี แต่ทั้งนี้ต้องจับจ่ายใช้อยู่ดี เป็นราศีมีรายจ่ายการซ่อมแซม จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนเมษายน วาสนาดีมีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนใหญ่ หากยิ่งไหว้ปู่นาคาและราหู ยิ่งทำงานความเชื่อเรื่องหมอดู เทพอุ้มชูให้เติบโตได้กอบโกย จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีเมถุนประจำเดือนเมษายน เตรียมรับงานรับเงินที่มากล้น แต่ช่วงต้นถึงกลางเดือนมีต้องเสีย สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาคอยคุ้มครองและช่วยเชียร์ ดวงไม่เสียยิ่งกราบไหว้ยิ่งได้ดี จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีกรกฎประจำเดือนเมษายน เป็นจุดเปลี่ยนที่เวียนมาสร้างสิ่งใหม่ เสียทรัพย์ไปเพื่อช่วยเสริมความเป็นอยู่ ศัตรูเก่ามีเข้ามาแต่ชั่วครู่ ได้เรียนรู้พัฒนาและเติบโต จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนเมษายน วาสนามีผู้ใหญ่มาอุ้มชู ดวงฟื้นฟูความรู้เพิ่มเสริมการงาน ชาวต่างชาติมีเข้ามาให้สื่อสาร แต่พบผ่านการเสียเงินกับคู่ครอง จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีกันประจำเดือนเมษายน โลกทั้งใบกลายเป็นสีชมพู หากไร้คู่จะรักหลงอย่างง่ายดาย แต่ความสุขทวีคูณอยู่รอบกาย ค่าใช้จ่ายมากมายตามใจตน จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีตุลประจำเดือนเมษายน ในเดือนนี้เป็นสุขเพราะลูกหลาน บริวารโดดเด่นเป็นสุขี ให้โชควาสนาบารมี เป็นราศีดวงดีทวีคูณ จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนเมษายน รวยแบบปุบปับได้รับของใหม่ บ้านรถมีใช้มีผู้ใหญ่เอ็นดู ดวงถึงคราวดังงานปังคนต้องรู้ ทั้งเดือนอยู่กับปัญหายิ่งแก้ยิ่งพารวย จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีธนูประจำเดือนเมษายน จงเสพสุขให้สาสม แล้วเป็นลมในเดือนหน้า ยามใดเมื่อภัยมา วิ่งเข้าหาครูอาจารย์ การงานมีติดขัด เหมือนคลื่นซัดมหาศาล มีเงินอย่าสำราญ ทุกบาททุกสตางค์ก่อนใช้คิดให้ดี จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีมังกรประจำเดือนเมษายน เงินจะมาแต่นำพาให้เราเครียด อย่าเพิ่งเครียดสอดเสียดเป็นไฉน เงินมามากจ่ายมากค่อยๆไป การงานไซส่งไปเตือนระวัง จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีกุมประจำเดือนเมษายน มีความสุขระเริงบันเทิงศิลป์ นั่งนอนกินโชคดีเป็นไฉน เทวดาคุ้มครองตลอดไป มีดวงใหม่ช่วงปลายเดือนเมษายน จักรพรรดิพยากรณ์ลัคนาราศีมีนประจำเดือนเมษายน ถึงเวลาเข้าหาครูอาจารย์ ดลบันดาลลาภยศเป็นสุขี มีปัญหาสิ่งใดเดี๋ยวจะดี ได้คนดีบารมีมาคุ้มครอง
ชีวิตของเราทุกคนในแต่ละช่วงแต่ละเวลาก็จะมีจังหวะขึ้นลง มีราบรื่นมีอุปสรรคบ้างเป็นธรรมดานะครับ การที่เราทุกคนได้ดูพยากรณ์นั้นทำให้เราได้ระมัดระวังตัว แล้วก็หลายคนก็จะได้มีกำลังใจในการขับเคลื่อนแล้วก็ใช้ชีวิตให้ดีมากยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามอาจารย์จะบอกเสมอนะครับว่าชีวิตของมนุษย์คนคนหนึ่งเนี่ยจะดีขึ้นได้ต้องอาศัยทั้งหมด3ลิขิต ลิขิตคน ลิขิตฟ้า และลิขิตดิน แต่ท้ายสุดแล้วถ้าเราทุกคนสามารถทำให้ลิขิตแต่ละอย่างนั้นดีอย่างเต็มที่ได้แล้ว อาจารย์เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนจะชีวิตดีขึ้น หากมีโอกาสในช่วงนี้อย่าลืมดูแลตัวเอง ดูแลดวงตัวเอง ด้วยการดูแลลิขิตฟ้าให้อย่างดีที่สุดนะครับ วันที่ 13 เมษายนนี้อาจารย์มีพิธีเสาห้า หากมีโอกาสร่วมฝากดวงด้วยกันและไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ